เอาละฮะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมWopLastNighTVจะมาลองเข้า Hekaton ดูนะครับไปกันเลยดีไหมเนี่ยเดี๋ยว ปรับ ไม่ต้องปรับแม่งแล้ว โอ้ค้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างมาก โอ้โหบิน เดี๋ยว เอ้า ปรับจอใหญ่ก่อน ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะฮะ โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ย ดีนะไม่โดน
진정한 힘이다.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฟรมเรท ยังแหลกอ่ะ ชิบหายแล้วกด ทำไมตีไม่ได้วะเอามันเอามัน ฟาดเข้าไป โอ้แม่งดีเลยชิบหายเลย ตบมัน โอ้จบแล้ว ออกดิ โอ้โหบิน อ้าวแขนแตกแล้วครับ แล้วมันตียังไงวะโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง เปิดอมตะเปิดอมตะดิ โอ้โอ้โอ้เปิดอมตะไม่ได้ฟาดมันเข้าไป โอ้โอ้โอ้ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป โอ้โหอะไรวะเนี่ย5,000โอ้ยโอ้ยโดนจับโดนจับ ระวังระวัง โอ้โห ฟาดเข้าไปเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห ฟาดเข้าไปครับโอ้โหจังหวะอย่างนี้ ต้องตีที่ตามันนะฮะระวังระวังระวังโอ้โห5,000 5,000แล้ว ฟาดเข้าไป โอ้โหโดนไป 4,000 อ้าวค้าง ค้างค้าง โอ้โหเกือบโดน โอ้โหเป็นหมื่นเลย เลือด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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ดีนะไม่โดน ยังไงยังไง โดน warp โดน warp เฮ้ยระวังโอ้โหบินแน่เลยกู อ้าวไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหโดน warp มา แคสซิโอเปียมีเราคนเดียวเหรอ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหฟ้าผ่าฟ้าผ่าแรงมาก แล้วแคสซิโอเปียมีเราคนเดียวหรือไงวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโดนจับอีกแล้ว โอ้แม่งอย่างมันนะฮะ ฟาดเข้าไป400,000 500,000 ตบมันตบมัน อ้าวแขนแตกแล้ว แขนแตกแล้วไปแขนเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่แตก โอ้ยระวังระวังระวังโอ้โหโอ้ย อุ้ย เอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้โดนโดนโดนแล้ว ชิบหายโดนจับอีกแล้ว โอ้อย่ายิงอย่ายิง ไอ้บ้า ฟาดเข้าไป เอ้ยเอ้ยอะไรวะ กระตุกกระตุกโอ้โห ต่อยมา13,000บินไปรอบหนึ่งนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอุ้ยหลบหลบหลบโอ้โห อย่าจับอย่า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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยดีนะไม่โดน จะตายแล้วครับทำไงดีเนี่ย ปั่นปั่นทำไมชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ ยิงมาแล้วโอ้โห4,000เอ้ยเอ้ยหมอบหมอบเกือบโดน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ยไอ้ลูกบ้านี่แม่งเยอะชิบหายเลย แล้วอมตะไม่ได้เหรอเอออมตะได้นี่ เอาแล้วอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วโดนจับอีกแล้ว โอ้ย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 อ้าวเราเป็นอมตะนี่หว่า อย่าอย่า เออเอ้ยเอ้ย โอ้เวรกรรมโดน ลากขึ้นไปอีกแล้ว โอ้ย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 เราเป็นอมตะอยู่นี่หว่า จะหมดอมตะยังวะ ทำไมกดไม่ค่อยไปวะเนี่ย เดี๋ยวเหลือตรงไหนบ้างเนี่ย เอาโดนจับอีกแล้ว นั่นไงบินเลย บินเลยไงโอ้ย อันนี้เป็นบอสที่โหดที่สุดของ Maplestory ตอนนี้นะฮะก็คือ Hekaton ทำไมตีไม่โดนวะ ทำไมฟันไม่โดนวะ ยิงไม่ออกอะแหลกมากเลย บอกเลยนะว่าแหลกแหลกแหลกชิบหาย ตีไม่ได้วะ ทำไมตีไม่ได้วะ เอาโดนจับอีกแล้ว